เนี่ยมันยังฉุนอยู่เลยทุกคนหอมหวานอบอวลเหมือนอยู่ในปราสาทดิสนีย์ผู้ดีมาก เป็นหวานเลี่ยนที่ดูแพง สวัสดีค่ะ ทุกคน วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับเรากันอีกแล้ว วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิปเปิดกรุน้ำหอมนั่นเองหรือว่าเป็นแบบน้ำหอมที่เราชอบใช้นะคะแบบเออเราใช้น้ำหอมยี่ห้อไหนบ้างชอบกลิ่นแบบไหนอะไรแบบนี้นะคะคือทุกคนขอเกริ่นไว้ก่อนว่าแบบคลิปเนี้ยเป็นคลิปที่เราตัดสินใจนานมากว่าจะทำหรือไม่ทำดี เพราะว่าเออเราไม่รู้ว่าจะสื่อสารให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจได้ยังไง แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็มาทำแล้วเราก็พยายามที่จะศึกษาเรื่องน้ำหอมหรือว่าเรื่องกลิ่นน้ำหอมมาในระดับหนึ่งนะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนเนาะขอเกริ่นอีกเกริ่นไปรอบที่สองแล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้แบบ expert หรือว่าเป็นแบบ professional ทางด้านเรื่องเกี่ยวกับน้ำหอมมากนะคะ เราเนี่ยไม่ได้มีน้ำหอมแบบโอ้โหเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบ ขวด เพราะว่าเราต้องการหากลิ่นที่มันเข้ากับเรามากที่สุด กลิ่นที่เป็นเรามากที่สุด แล้วก็จะใช้กลิ่นแบบประเภทนั้นอะไรแบบนี้แบบกลิ่นทำนองนั้นอยู่แค่ไม่กี่ตัวเพราะเรารู้สึกว่าเออการที่เราอะใช้น้ำหอมเยอะๆอะเรารู้สึกว่าเราจะหาความเป็นตัวเองจากน้ำหอมไม่เจอ เราอยากเป็นคนที่เลือกใช้น้ำหอมที่เวลาคนได้กลิ่นปุ๊บหันแล้วรู้เลยว่านี่คือเรา เราชอบที่จะใช้น้ำหอมในเวนั้นมากกว่า ไม่ได้ชอบใช้แบบเยอะๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ชอบอันไหนก็จะใช้อันนั้น ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะคะ เกริ่นมาเยอะแล้วเนาะทุกคนอาจจะแบบว่าอยากดูและอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าน้ำหอมที่เราชอบใช้เนี่ยมีอะไรบ้าง มาที่ตัวแรกกันเลยนะคะ ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้ อันนี้เนี่ยถ้าใครบอกว่าเป็นสายน้ำหอมเนาะก็น่าจะรู้จักเพราะว่าน้องคนนี้เนี่ยหายากมากๆถึงมากที่สุดนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นของแบรนด์ Bvlgari นะคะชื่อรุ่นว่า Petites et Mamans เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างที่จะมีเอกลักษณ์มากๆทุกคน มันเป็นกลิ่นแป้งเด็กที่แบบหอมละมุนมากๆแบบมากๆจริงๆ คือใครอยากดูอ่อนเยาว์หรือว่าอยากดูเด็กลงเนี่ยตัวเนี้ยคือเหมาะมาก แล้วคือชื่อของเขาเนี่ย Petites et Maman นี่นะคะเป็นภาษาฝรั่งเศส ซึ่ง Petit เนี่ยแปลว่าเล็กนะคะ แล้วก็ Maman เนี่ยแปลว่าคุณแม่ ชื่อน้ำหอมของเขาเนี่ยก็บอกเลยว่าสำหรับเด็กๆ แล้วก็คุณแม่ให้ใช้นั่นเอง เออถ้าคุณพ่อคุณแม่คนไหนเนี่ยอยากให้เด็กๆเนี่ยมีร่างกายที่หอมหรือแบบเออมีห้องที่หอมก็ใช้น้ำหอมตัวเนี้ยบอกเลยว่าเลิศคือเด็กก็ใช้ได้นะคะ หอมมากจริงๆ ขอฉีดเลยได้ไหม คือตอนฉีดแรกๆนะคะทุกคนมันฉุนแบบฉุนมากแน่นอนถ้าใครฉีดเยอะอะคือตีขึ้นจมูกได้เลยนะเออพูดเลยแต่ว่าถ้าเวลาผ่านไปเนี่ยสักพักหนึ่งมันจะกลายเป็นกลิ่นแป้งเด็กทุกคนแล้วมันจะหอมแบบฟุ้งละมุนมากคือกลิ่นแบบน่าดมอะเออทุกคนคิดถึงกลิ่นเด็กหอมๆแบบ clean clean หอมๆแบบน่ารักน่ารักอันเนี้ยคือใช่เลยลืมให้ดูสภาพขวดน่ารักมากเลยทุกคนเขาก็จะมีลายที่มันเป็นลายเด็กๆอะค่ะแอบบอกค่ะทุกคนว่าตัวเนี้ยไม่ติดทนเลยนะคะคือกลิ่นมันค่อนข้างที่จะจางง่ายมากๆก็อาจจะเหมาะกับการที่เออเราไปห้างอะไรแบบนี้ก็แนะนำใช้ตัวนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นกลางแจ้งอย่างเงี้ยไม่แนะนำเพราะว่ากลิ่นคือจางไวมากจริงๆนะคะ มาที่ตัวต่อไปกันนะคะ ทุกคนก็ตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะเป็นน้ำหอมของ วาย เอส แอล หรือว่า Saint Laurent นะคะ รุ่น Black Opium บอกเลยว่าดังแล้วก็ฮอตฮิตมาก แต่ว่าราคาก็คือแอบแรงนิดนึง แต่ว่าคือหอมหอมจริงๆ คือตัวนี้ค่ะทุกคนถ้าดมอะดมแค่เนี้ยกลิ่นมันจะเหมือนแบบกลิ่นกาแฟกลิ่นเมล็ดกาแฟแบบเอสเปรสโซ่อะไรอย่างเงี้ยทุกคนเคยกินไหมถ้าใครเป็นสายกาแฟก็น่าจะนึกภาพออกว่าเออกลิ่นกาแฟแบบเอสเปรสโซ่มันเป็นยังไง แต่ว่าถ้าใครนึกไม่ออกเนี่ยทุกคนลองจินตนาการถึงกลิ่นกาแฟ แต่เป็นกลิ่นกาแฟที่มันหอมหวาน มากๆ แต่พอฉีดไปปุ๊บเวลาผ่านไปทุกคนกลายเป็นกลิ่นขนมไม่ได้หวานมากไม่หวานเลี่ยนเลยนะ เป็นหวานแนวแบบออกเซ็กซี่เล็กๆอะไรแบบเนี้ยตัวนี้ค่ะทุกคนบอกเลยว่ากลิ่นมันลึกมากลึกแบบพอฉีดเข้าไปแล้วมันแบบมันเหมือนมันยังมีอะไรให้เราดมเข้าไปอีกไม่ได้กลิ่นแบบเส้นตรงไม่ได้ฉีดแล้วลึกได้กลิ่นแค่นี้จบแต่มันเป็นกลิ่นที่เราต้องหยุดดมอะว่าไอ้กลิ่นที่ลงลึกเข้าไปอะกลิ่นที่ต่อไปจากเนี้ยมันคือกลิ่นอะไรซับซ้อนไหมถ้าฉีดแล้วเรารู้สึกว่าจะเป็นผู้หญิงที่แบบเออมันดูมีอะไรมันดูน่าค้นหามันเป็นกลิ่นที่ถ้าฉีดเยอะอะฉุนแบบเตะขึ้นจมูกเตะขึ้นหัวขึ้นตาหมดเลยทุกคนคือคนรอบข้างคือแบบเบิร์นหน้าหนีเลยนะแต่ว่าถ้าฉีดในปริมาณที่พอดีค่ะทุกคนรอให้เขาจางลงอะกลิ่นมันจะลงตัวมากแล้วกลิ่นมันจะติดทนทั้งวันแน่นอนคือบอกเลยว่า เนี่ยมันยังฉุนอยู่เลยทุกคนคือบอกเลยว่าถ้าแบบใครเดินผ่านแล้วเราฉีดน้ำหอมตัวเนี้ยเขาต้องหันกลับมามองแน่นอนต้องหันกลับมาดมโอ๊ยเตะจมูกหันกลับมาว่าแบบเออผู้หญิงคนนี้ฉีดน้ำหอมกลิ่นอะไรราคาแรงนิดนึงแต่ว่าเหมาะกับการลงทุนนะคะน้ำหอมตัวนี้แล้วก็ติดทนนานข้อนี้คือดีมากไม่หายระหว่างวันคือแบบเหมาะกับอากาศประเทศไทยตัวต่อมานะคะเป็นตัวที่เราชอบมากๆคือหอมแบบหอมไปถึงดาวอังคารตัวนี้นะคะก็คือเป็น Prada Candy นะคะทุกคนคือตัวนี้ดังในหมู่ที่เป็นน้ำหอมกลิ่นขนมอะค่ะทุกคนคือหอมแบบขนมคาราเมลน้ำผึ้งอยู่ในนี้หมดเลยแล้วคือมันหอมแบบอบอวลเป็นหอมในแนวแบบเวผู้ใหญ่ไม่ใช่เป็นหอมในแนวที่แบบหวานๆกุ๊กกิ๊กน่ารักเป็นเด็กๆไม่คือแบบถ้าเดินผ่านแล้วแบบได้กลิ่นนี้คือรู้เลยว่าคนนี้ฉีด Prada Candy มาคือเป็นกลิ่นที่มีเอกลักษณ์มากๆนะคะแล้วใครที่ชอบกลิ่นขนมอะคือแนะนำพอน้องตัวนี้คือหอมแบบเหมือนอยู่ในโลกของบ้านขนมหวานแต่เป็นบ้านขนมหวานในเวอร์ชันผู้ใหญ่ผู้หญิงหวานแบบมีวุฒิภาวะที่โตขึ้นอะไรประมาณเนี้ยคือฉีดไปประมาณสองจึกสามจึกติดทนทั้งวัน ห้าถึงเจ็ด ชั่วโมงเลยคือถ้าสมมติอาใครไปทำกิจกรรมข้างนอกแบบออกแดดตากลมตากฝนอะไรประมาณเนี้ยอันเนี้ยก็อาจจะอยู่ได้แบบเกือบจะทั้งวันแต่ว่าไม่ทั้งวันขนาดนั้นกลิ่นก็จะจางลงไปบ้างแต่ว่าถ้าเป็นแบบเดินห้างทำงานในออฟฟิศหรือแบบว่าไปเรียนในมหาวิทยาลัยเรียนในห้องเรียนอะไรประมาณเนี้ยคืออยู่ทนติดทนทั้งวันกลับบ้านก็ยังอยู่นะคะพูดเลยว่าดีมากๆตัวนี้คือแนะนำจริงๆใครที่แบบเป็นสายขนมหวานสายหวานเนี่ยตัวนี้คือหวานแบบหวานละมุนหวานอบอุ่นแล้วก็หวานไม่เลี่ยนราคาเนี่ยก็ประมาณอยู่ที่ประมาณ สี่พันแปดร้อย ถึงมันจะราคาแรงแต่ก็แนะนำว่าเป็นอีกตัวที่ควรจะลงทุนเพราะหอมมากจริงๆหอมขนมหอมทอฟฟี่หอมคาราเมลทุกอย่างมาหมดดีมากนะคะทุกคน Prada Candy ตัวนี้นะคะเป็น Chanel รุ่น Allure นั่นเองนะคะคืออยากจะบอกว่าเป็นตัวที่ผลิตมานานแล้วเหมือนกันผลิตในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เนาะตอนแรกๆเลยเนี่ยพอฉีดเข้าไปปุ๊บเนี่ยกลิ่นแรกที่เราได้กลิ่นเลยจะเป็นกลิ่นขนมแบบแนววานิลาวานิลาจ๋าเลยทุกคนหอมมากยังจะมีความติดกลิ่นดอกไม้เล็กๆด้วยแต่พอแบบฉีดไปปุ๊บเวลาผ่านไปนิดนึงตอนมันจางมันจะมีกลิ่นแป้งที่แบบตลบอบอวนอะทุกคนแล้วหอมมากแล้วเป็นกลิ่นแป้งที่ดูแพงเป็นกลิ่นที่หอมแบบนุ่มๆหวานๆ overall คือผู้ดีมากกลิ่นแบบเป็นผู้หญิงที่ดูหรูดูสวยดูแพงกลิ่นเหมือนพี่แอฟทักษอรเออทุกคน get ไหมคือฉีดแล้วเป็นพี่แอฟทักษอรเลยอะที่สำคัญติดทนแบบติดทน มากๆ ตัวนี้เป็นกลิ่นที่ไม่ใช่แค่เราชอบคนเดียวคนรอบข้าง ไม่ว่าเพื่อนไม่ว่าใครก็ตามชอบหมด ผู้ชายก็ทักผู้หญิงก็ทักว่ากลิ่นอะไร คือควรมีจริงๆอะทุกคนคือเป็นน้ำหอมที่ควรลงทุน ถ้าใครแบบอยากจะลงทุนกับน้ำหอมที่แบบไม่อยากซื้อแบบสุ่มสี่สุ่มห้าไม่อยากซื้อแบบอะลองนู้นอะลองอันนี้อยากมีน้ำหอมเป็นของตัวเอง อยากมีกลิ่นที่ทุกคนชอบ อยากมีกลิ่นที่เดินไปไหนใครก็ทักแนะนำตัวนี้คือดีมากจริงๆ ต่อมานะคะทุกคนเป็นน้ำหอมที่ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นถังขนมเดินได้ หอมหวานเลี่ยนมากๆ ใครที่แบบชอบกินขนมมากๆ ชอบกินขนมจ๋าเนี่ยคือแนะนำเลยเป็นตัวนี้นั่นเอง ตัวนี้นะคะคือ Lancôme La Vie est Belle นะคะ ก็ไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะ ก็เป็นภาษาฝรั่งเศสเนาะ ตัวนี้เนี่ย Lancôme La Vie est Belle เนี่ยนะคะ ติดทนมากๆ คือฉีดตั้งแต่หัววันตอนค่ำตอนเย็นก็ยังอยู่นะคะ ถึงเราจะพูดว่าเออมันหอมเลี่ยนขนาดไหนแบบเราเหมือนถังขนมเดินได้ขนาดไหน แต่ในความเป็นถังขนมนั้นนะคะทุกคน เป็นขนมที่ดูแพง เป็นขนมที่อยู่ในแบบอยู่ในภัตตาคาร เป็นขนมจากมิชลินสตาร์อะไรประมาณนี้เลย เออคือมันหอมแล้วแพงมาก แต่เหมาะกับคนที่ชอบใน way ที่มันหอมแบบหอมหอมขนมขนมขนมหวานไปเลย แต่จะมีความปนเซ็กซี่เล็กๆ อยากให้ทุกคนลองไปดมดู ตรงนี้อาจจะยังแบบคิดไม่ออกว่ามันจะมีเซ็กซี่ยังไง แต่ทุกคนลองไปดมว่าคือฉีดไปแล้วปุ๊บปลายกลิ่นมันจะมีความแบบ มันเด็ดแนะนำมากเลยค่ะ ตัวนี้ติดทนแล้วก็เป็นหอมหวานหอมขนมใครชอบขนมมากๆเนี่ยแนะนำเลยว่าหอมขนมจริง ๆ มันเป็นหวานที่ไม่ได้ดู cheap อะทุกคน เป็นหวานเลี่ยนที่ดูแพง ก็มาถึงตัวที่เรารักมากที่สุดในโลกนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแบรนด์ Viva La Juicy นะคะรุ่น Neon นั่นเอง ทุกคนกลิ่นนี้คือแบบเจ้าหญิงดิสนีย์จริงๆฉีดแล้วรู้สึกว่าตัวเองอยู่ในปราสาทให้ความแบบดูหรูหราไฮโซที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่แซบแซบซาซาเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานเป็นหอมหวานแบบวัยรุ่นที่ซ่อนเปรี้ยวอยู่นิดนึง เราฉีดกลิ่นเนี้ยประจำจนแบบว่าคนใกล้ตัวเราก็คือจำได้แล้วว่ากลิ่นนี้คือกลิ่นเรา คือมันเป็นกลิ่นที่มี character แล้วกลิ่นมันไม่ซ้ำกับแบบแบรนด์อื่นๆ พูดเลยว่าฉีดแล้วไม่ฉุน คือบางตัวอย่างที่เราบอกก่อนหน้าเนี้ยพอฉีดปุ๊บโอ้โหฉุนตีเข้าหน้าปวดหัวอะไรต่างๆ แต่ตัวเนี้ยทุกคนไม่ฉุนคือฉีดแล้วมันแบบกระจายทั่วแล้วก็ฟุ้งทั่วตัว คือกลิ่นลงตัวง่ายฉีดครั้งแรกติดทนแน่นอนแล้วก็หอมหอมแบบวัยรุ่น ตอนแรกฉีดเข้าไปปุ๊บจะมีความกลิ่นแบบเปรี้ยวๆเล็กๆแซบซ่าซนๆ แต่พอสักพักหนึ่งปุ๊บมันเปลี่ยนค่ะทุกคนกลายเป็นกลิ่นแบบหอมหวานอบอวลเหมือนอยู่ในปราสาทดิสนีย์ ราคาตัวนี้ทุกคนบอกเลยว่าไม่แพงเลย สองพัน สามพัน ไม่แพงแล้วก็คุ้มมากขวดใหญ่นะทุกคนดูดิ ใหญ่มากแล้วก็จุได้เยอะมากเราใช้ประมาณ สอง ปียังไม่หมดเลยตัวเนี้ย แนะนำเลยนะคะ Viva La Juicy Neon ตัวนี้ ก็หมดไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับน้ำหอมของเรานะคะ ก็กุน้ำหอมของเราเนี่ยก็มีเท่านี้จริงๆมีทั้งหมด หก ตัวด้วยกันนะคะ บอกเลยว่าแต่ละตัวเนี่ยคือคัดมาแล้วคือชอบจริงๆ แล้วก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ย base น้ำหอมที่เราชอบจะเป็นกลิ่นแบบขนมเนาะเป็นกลิ่นวานิลาเราชอบแบบนี้มากๆรู้สึกว่าดมแล้วมันแบบดูน่ารักอะเออดูขี้เล่นอะไรประมาณเนี้ยแล้วแต่ละตัวเนี่ยมันก็มีลักษณะพิเศษที่แตกต่างกันคือ base ทุกตัวเป็นกลิ่นขนมแหละแต่บางตัวก็จะเป็นกลิ่นขนมที่มีความเซ็กซี่บางตัวจะเป็นกลิ่นขนมที่มีความแบบเฮ้ยดูผู้ใหญ่เหมาะสำหรับวัยรุ่นก็มี ก็อยากให้ทุกคนแบบลองไปดมกันดูเนาะอาจจะไม่ต้องซื้อก็ได้เพราะว่าของแบบนี้มันก็ไปลองไปดมกันได้เนาะเราก็รู้เลยว่าเราชอบหรือไม่ชอบกลิ่นนี้นะคะอยากจะบอกว่าทุกตัวเนี่ยคือหอมสำหรับเรามากจริงๆแล้วทุกตัวเนี่ยฉีดแล้วแบบเป็นเอกลักษณ์กับเราแน่นอนนะคะฝากไว้นะคะสำหรับใครที่ชอบน้ำหอมใครใช้กลิ่นไหนอยู่บ้างหรือว่าเออกลิ่นไหนไม่ถูกกับใครหรือว่าไม่ชอบกลิ่นไหนยังไงอ่ะลองมาแชร์หรือว่าแบ่งปันประสบการณ์กันนะคะยังไงเนี่ยฝากคลิปนี้ไว้กับทุกคนด้วยนะคะคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนบ้างนะคะสำหรับใครที่เป็นสายขนมหวานเนาะหรือว่าใครที่ไม่ได้ชอบน้ำหอมกลิ่นขนมหวานเลยแต่แบบอยากลองเปลี่ยนมาดูบ้างก็ขอแนะนำเลยตัวพวกนี้คือคัดมาหมดแล้วนะคะคุณภาพดีใช้ได้นานติดทนแน่นอนนะคะใครชอบนะคะก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะคะก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะจะได้หาคอนเทนต์แล้วก็ทำวิดีโอดีๆแบบนี้มาให้ทุกคนดูอีกนะคะวันนี้ไปแล้วยังไงฝากช่อง ppraewq ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ